สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะในช่องท
ทอสอง Channel
สอง Channel สวัสดีค่ะ คุณครูพายุนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาลสองห้อง อี พี ค่ะ
สวัสดีค่ะครูกุ้งนะคะ สอนอยู่ชั้นอนุบาลสองทับหนึ่งค่ะ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนรู้ในหน่วยที่ สามสิบเอ็ด ชื่อหน่วยว่า
ปลอดภัยในยานพาหนะ
ปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะคะคุณครูทั้งสองท่านนะคะ
ค่ะ
ก็มีเพลงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ให้เด็กๆได้ฝึกร้องและฝึกออกกำลังกายกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปรับชมและรับฟังกันได้เลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง บนฟ้า ปีนปีนปีนรถยนต์แล่นมาแต่ไกล ปูนปูนปูนนั้นเสียงหวูดของรถไฟ ตึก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 เรือยนต์แล่นในแม่น้ำลำคลอง
ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ จากหลังจากที่ได้ฝึกการออกกำลังกายตามเพลงกันไปแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณครูก็ มีเนื้อหานะคะมาสอนเด็กๆค่ะ เกี่ยวกับความปลอดภัยในยานพาหนะค่ะ
แล้วการแยกประเภทของยานพาหนะมีอะไรบ้างคะครูกุ้ง
ค่ะ การแยกประเภทของยานพาหนะนะคะ ก็แยกได้เป็นสามประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งนะคะ ก็ได้แก่การขนส่งทางบกนะคะ เช่น การขนส่งโดยรถยนต์ รถโดยสารนะคะ
ค่ะ
รถไฟค่ะ ต่อไปนะคะเป็นการขนส่งทางน้ำนะคะ การขนส่งทางน้ำก็ได้แก่การขนส่งทางเรือนะคะ และอันสุดท้ายนะคะเป็นการขนส่งทางอากาศ ก็ได้แก่การขนส่งโดยการใช้เครื่องบินในการขนส่งค่ะครูยุค่ะ
ค่ะ
เอ๊ะครูยุคะ การใช้ยานพาหนะที่ถูกวิธีนะคะ มีวิธีการอย่างไรบ้างคะ
ค่ะการใช้ยานพาหนะที่ถูกวิธีนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รถยนต์นะคะ เมื่อเด็กๆจะออกเดินทางไปไหนนะคะ เด็กๆจะต้องคาดเข็มขัดนิรภัยด้วยนะคะ รถจักรยานยนต์ เด็กๆก็จะต้องสวมหมวกนิรภัยค่ะ หรือเด็กๆจะไปออกเรือล่องเรือนะคะ เด็กๆก็จะต้องสวมเสื้อชูชีพด้วยค่ะ
เอ๊ะครูยุคะ และถ้าเราไปทางเครื่องบินล่ะคะ ทางอากาศเราต้องทำยังไงคะ
ค่ะ เราก็จะต้องทำตามคำแนะนำของ แอร์โฮสเตส นะคะ
ค่ะ
เอ๊ะ แล้วอันตรายจากยานพาหนะมีอะไรบ้างคะครูกุ้ง
อ๋อ อันตรายที่เกิดจากยานพาหนะนะคะ เช่น เอ่อ ถ้าเราไปด้วยรถยนต์นะคะ เราก็อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้นะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆถ้าไปด้วยรถยนต์ที่คุณพ่อคุณแม่ขับนั่งไปด้วยกันนะคะ ก็ควรคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ถ้าเด็กๆเดินทางโดยการใช้เรือนะคะ เด็กๆก็ต้องสวมเสื้อชูชีพนะคะ ถ้าเกิดอันตรายเรือล่มนะคะ เด็กๆก็สามารถที่จะรอดจากเหตุการณ์นั้นได้ เพราะสวมเสื้อชูชีพนะคะ ส่วนอันตรายที่เกิดจาก เอ่อ ทางอากาศนะคะ หรือการนั่งเครื่องบิน อาจจะเกิดอันตรายเช่นเครื่องบินตกได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ เด็กๆต้องปฏิบัติตามคำแนะนำของ เอ่อ เจ้าหน้าที่นะคะ เอ๊ะ คุณยุคะ แล้วการปฏิบัติตนตามกฎจราจรนะคะ ต้องปฏิบัติตนอย่างไรคะ
ค่ะ เด็กๆก็จะต้องรอสัญญาณไฟก่อนนะคะ เด็กๆก็จะรู้บ้างแล้วนะคะว่าสัญญาณไฟจราจรเป็นอย่างไรนะคะ ก็อย่างเช่น สัญญาณจราจรสีแดงนะคะ หมายถึงหยุด สีเหลืองหมายถึงเตรียมหยุด และสีเขียวหมายถึงไปได้ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับความปลอดภัย สัญญาณไฟจราจรกันไปแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ อย่าลืมไปปฏิบัติตามกฎจราจรกันด้วยนะคะ ก่อนจากกันวันนี้นะคะ ครูทั้งสองท่านนะคะ ก็มีการบ้านมาฝากเด็กๆด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูการบ้านของเรากันเลยค่ะ สวัสดีค่ะเด็กๆ เราก็จะมาเข้าสู่การทำการบ้านของเรานะคะ มาดูอุปกรณ์ของเรากันนะคะ นั่นก็คือเรือดำน้ำของเรานั่นเองค่ะ ให้เด็กๆนะคะจะวาดภาพหรือจะปริ้นออกมาก็ได้นะคะ แล้วก็ตัดให้ได้รูปทรงแบบนี้ค่ะ กรรไกรค่ะ หลอดค่ะ หลอดที่ครูยุใช้นะคะ จะเป็นแบบงอได้แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ขวดน้ำเปล่าค่ะ ลวดหนีบกระดาษค่ะ แล้วก็เทปใสค่ะ ค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เด็กๆนะคะ ตัดให้ได้รูปทรงแบบนี้นะคะ แล้วก็นำเทปใสมาเคลือบติดกับเรือดำน้ำของเรานะคะ เพื่อที่จะไปอยู่ในน้ำมันจะได้ไม่เปียกนั่นเองค่ะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ตัดหลอดให้เป็นรูปแบบนี้นะคะ แล้วนำลวดหนีบกระดาษนะคะ มาเสียบในหลอดของเราแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ ด้านแรกนะคะ แล้วก็ด้านที่สองนะคะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้ค่ะ แล้วก็นำไปติดกับเรือดำน้ำของเรานะคะ โดยที่ให้ด้านลวดหนีบกระดาษนะคะ อยู่ด้านล่างนะคะ แบบนี้นะคะ แล้วก็นำเทปใสมาเคลือบติดค่ะ ค่ะ ก็จะได้ลักษณะแบบนี้นะคะ เมื่อทำแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็ลองดูว่าเรือดำน้ำของเราจะลอยหรือจะจมนะคะเด็กๆ ค่ะ เรามาลองดูกันเลยนะคะ วิธีการใส่ก็ใส่แบบนี้เลยค่ะเด็กๆ อ่า เรือของเราลอยได้นั่นเองนะคะ เมื่อเด็กๆทำเสร็จแล้วนะคะ เด็กๆอย่าลืมถ่ายตอนขั้นตอนการทำส่งมาให้คุณครูได้ดูทางไลน์กลุ่มด้วยนะคะ
สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูทั้งสองท่านนะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ ส
สวัสดีค่ะ
วัสดีค่ะบ๊ายบาย